ใส่อะไรลงไป ทำไม คุณนายตื่นสาย มีราก เต็มขวด มีดอก เต็มขวด แตกกิ่งแตกกอ เต็มขวด ภายในสิบวัน วันนี้เราจะใช้ขวดพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร นำมาตัดส่วนบนของขวดออก และใช้หัวแร้ง เจาะรู เพื่อระบายน้ำระบายอากาศ ใส่เข้าไปในขวด ดันเข้าไปจนถึงก้นขวด เจาะรูระบายน้ำรอบๆขวดด้านล่าง และเจาะด้านบนสองรูใช้เชือกไนลอน เพราะจะมีความเหนียวและคงทน มัดทั้งสองด้าน พร้อมแล้วมาเตรียมดินกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้อาหารปลา ทุกคนมีอาหารอะไรที่บ้านก็ใช้ได้เลยนะคะ อย่างเช่น อาหารแมว อาหารน้องหมา อาหารปลา อาหารหมู อาหารไก่ รำข้าว ข้าวโพด คลุกเคล้ารสด้วยน้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์ เพราะในอาหารสัตว์ มีแร่ธาตุ มีวิตามิน มีคาร์โบไฮเดรต มีโปรตีน มีไขมัน ครบ คุณนายตื่นสาย แพรเซี่ยงไฮ้ ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้มงคล พืชผักสวนครัว ชอบมากๆ ที่เห็นอยู่นี้ คือคุณนายตื่นสาย ที่สั่งซื้อมาแล้วไม่มีเวลาปลูก วางไว้ในร่ม สิบวันแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าใบร่วงหมดแล้ว เหลือแต่กิ่ง เดี๋ยวเรามาปักลงในขวดที่ผสมด้วยอาหารสัตว์ ปักลงไปให้แน่นๆแบบนี้เลยค่ะ เราอยากรู้ว่าดินในขวดก็นิดเดียว เขาจะโตมีดอกได้ไหม พอปักเสร็จ เราก็เอาไปแขวนไว้ในแดดทันที และตัดแต่งกิ่ง อ้อ ลืมไปนิดนะคะ ย้อนกลับไปบอกนิดนึงว่า ตอนผสมอาหารสัตว์ลงไปในดิน เราใช้น้ำหมักรกหมู ซึ่งเราหมักเข้าไว้สามปีแล้วนะคะ ผสมกับน้ำรดลาดลงไปด้วยค่ะ จากนั้นอายุได้สามวัน เราก็ใช้น้ำหมักรกหมู ผสมน้ำลดลงไป เริ่มแตกกิ่งเล็กๆ ให้เราได้เห็นแล้วค่ะในขวดนี้เราจะปักคุณนายตื่นสาย และคุณนายแหวนเพชร รวมๆกันไว้ อายุ สามถึงห้า วัน จะเห็นเขาแตกกิ่งเล็กๆออกมา สีเขียวๆ แต่รากเต็มขวดเลยค่ะทำไมเขาแตกกิ่งเล็กๆแบบนี้ แต่ทำไมรากเต็มขวดคะและทำไมถึงได้โตเร็วแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยค่ะ นี่คือพีทมอสธรรมชาติ ที่เขาเกิดจากความอุดมสมบูรณ์ของดินในขวด ซึ่งเราจะพบพีทมอสธรรมชาตินี้ แถวน้ำตก หรือน้ำที่ขัง เราจะเรียกว่าตะไคร่น้ำก็ได้ค่ะ อายุได้สิบวัน เริ่มมีตุ่มตาดอกแล้ว แถมที่รากก็เจริญเติบโตหาอาหารได้ดีมากๆ รากแข็งแรงมากๆ แถมยังมีพีทมอสขึ้น เขียวเต็มขวดเลย แบบนี้จะไม่งามได้ยังไง คุณนายตื่นสายจะไม่โตได้ยังไงคะ คุณนายแหวนเพชรเริ่มมีตุ่มตาดอกออกมาให้เราเห็นแล้วค่ะ ทั้งๆที่ตอนปลูกเราตัดยอดออกหมดเลยนะคะ และดูที่ก้นขวดสิคะ พีทมอสธรรมชาติ เคี้ยวเต็มขวดเลยค่ะ เราจะสร้างพีทมอสขึ้นมา ดินจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะอะไรคะ ถ้าไม่ใช่เพราะอาหารสัตว์ที่เราใส่ลงไป แต่กิ่งแต่ก้าน เคี้ยวขจีแน่นเต็มขวดเลยค่ะ แต่พีทมอสธรรมชาติจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราไม่ใช้สารเคมี เราใช้อาหารสัตว์ผสมกับดิน จะเป็นดินถุง หรือเป็นดินที่เราขุดข้างๆบ้านก็ได้ ถ้าเป็นดินเหนียว ให้เติมแกลบดำลงไป
ถ้าเป็นดินทรายให้ใส่ปุ๋ยคอก ถ้าเป็นดินร่วน ใช้ได้เลย
รดด้วยน้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์รกหมู น้ำหมักปลา น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักซาวข้าว น้ำหมักที่ทุกๆคนมีได้ทุกอย่างค่ะ นำวิธีนี้ไปใช้กันนะคะ ปลูกดอกไม้ ปลูกคุณนายตื่นสาย แพรเซี่ยงไฮ้ ไม้มงคล บอนสี พืชผักสวนครัว งามเห็นผลทันตาทันทีทันใจเลยค่ะ คุณนายไอเดียหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคุณนายไอเดียด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย